ต่อไปนะครับ เป็นคลิปที่3นะครับ ดนตรีไทยนะครับประเภทเครื่องตีนะครับ เมื่อกี้เรามาจากเครื่องดีด เครื่องสีเครื่องตีนะครับ เรามาดูเครื่องตีนะครับ เครื่องตีนะครับมีทั้งที่เป็นทำนองนะครับแล้วก็เป็นให้จังหวะนะครับ ที่เป็นทำนองนะครับก็อย่างเช่นตีเป็นเพลงได้นะครับ ระนาดนะครับ ทำระนาดเนี่ยนะครับทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะครับ ระนาดเนี่ยทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะครับ เสียงก็จะมีเสียงฆ้องกังวานนะครับ ระนาดทุ้มนะครับ ก็จะเป็นเสียงมีลักษณะ เสียงทุ้มนะครับ สมัยก่อนเนี่ยใช้ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีเสียงทุ้มอยู่ นะครับ สมัยนี้ก็มีไม้เนื้อแข็งนะครับแต่ว่า ไม้เนื้อแข็งเนี่ยก็จะให้เสียงทุ้มเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ระนาดเอกเหล็กนะครับก็ทำด้วยโลหะนะครับ ระนาดทุ้มเหล็กนะครับก็ทำด้วยโลหะนะนี่นะครับ ของวงใหญ่นะครับของวงใหญ่ เป็นทำด้วยโลหะเหมือนกันนะครับของวงเล็กนะครับเป็นด้วยโลหะนะครับขิมนะประเภทเครื่องตีเหมือนกันนะครับขิม หรือว่าประเภท เครื่องตีนะครับที่ให้จังหวะนะครับประกอบจังหวะพวกฉิ่งฉาบครับโมงนะครับ หรือว่า เครื่องตีที่ควบคุมหน้าทับนะครับอย่างเช่นกลอง โทนรมนากลองแขกนะครับกลองสองหน้า กลองทัดนะครับตะโพนนะเดี๋ยวครูจะให้เราดูนะครับ เสียงระนาดเอกเสียงระนาดทุ้มนะครับ ให้เราฟังนะ นะครับระนาดเอก นะครับระนาดเอกนะครับก็จะให้เสียง แหลมๆค่องกังวานนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเราจะ ให้เสียงระนาดเอกเนี่ยนะครับดังนุ่มเราก็ใช้ไม้นวมในการบรรเลงนะครับใช้ไม้นวมตี เสียงก็จะออกมานุ่มๆหน่อยนะครับ นะแต่ปกติเนี่ย ระนาดเอกก็จะมีเสียง แหลมๆก้องกังวานนะครับ ต่อมาเรามาดูระนาดทุ้มนะครับเสียงของระนาดทุ้มนะ นะครับเสียงระนาดทุ้มก็จะมีเสียงโทนทุ้มๆนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับระนาด ทุ้มนะครับระนาดทุ้มเหล็กนะครับระนาดทุ้ม เหล็กดูนะ ระนาดทุ้มเหล็กนะครับมาฟังเสียงครับว่าเป็นยังไง เสียงก้องกังวานใช่ไหมครับ นะครับ ระนาดทุ้มเหล็กก็ให้เสียงนะครับเหมือน ระฆังนะครับเวลาเราไปตีระฆังเนี่ยจะมีเสียงก้องกังวานนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ครับระนาด เอกเหล็กนะครับดูนะเสียงดังยังไงนะครับ ระนาดเอกเหล็กนะครับ นะครับเสียงระนาดเอกเหล็กนะครับ ก็จะมีเสียงดังก้องกังวานนะครับเหมือนระนาดทุ้มแต่ว่าจะมีลักษณะเสียงที่ ดังแหลมเสียงแหลมกว่านะครับ เสียงแหลมกว่าเสียงระนาดทุ้มเหล็กนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูลักษณะของเสียงของวงนะครับ เสียงของวง นะ เสียงของ เสียงของวงเล็ก เสียงฆ้องนะครับเสียงฆ้องนะ เสียงฆ้องวงใหญ่นะครับเสียงฆ้องใหญ่นะ มาดูสิครับดังยังไง นะครับนี่คือลักษณะของเสียงของวงใหญ่นะครับ การตีเขาจะตีเป็นทำนองหลักนะครับ เสียง ทำด้วยโลหะนะครับทำด้วยโลหะมันจะ ดัง ฆ้องกลางวันนิดๆนะครับ เสียงของฆ้องวงใหญ่นะ นี่เรามาดูของฆ้องวงเล็กบ้างครับเสียงฆ้องวงเล็ก อะไรครับฆ้องวงเล็กนะ นะครับเสียงของวงเล็กนี่ก็จะดังเสียงแหลมแหลมกว่าของวงใหญ่นะครับลักษณะเสียงเขานะครับ ต่อมานะครับเรามาดูนะครับเสียงของ ตะโพนบ้างนะครับเสียงตะโพนนะเป็นเครื่อง ให้จังหวะหน้าทับนะครับ ดังยังไงครับดูนะครับ เสียงตะโพนนะครับ
ตะโพนไทย เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง ทำหน้าที่กำกับจังหวะหน้าทับ มีบทบาทสำคัญอยู่ในวงปี่พาทย์ ส่วนประกอบของตะโพนไทย หุ่นตะโพน
เดี๋ยวดีๆก่อน
เสียงเท่ง เสียงเทิด เสียงถะ เสียงป๊ะ